อะไรนะครับตัวหาใครครับตัวหาพี่ไงตัวมาถามพี่คร้บพี่รู้จังไงปียะไหครับไม่รู้จังนี้ครับเดี๋ยวนะีะพี่รู้จังียะชุนอะไครับปียะจันจันรักทำครับเลอ๋อียะอ๋อจันรักอรู้จอยู่รู้จังอยู่ คไปบอกเามาชระนีทํสเอ็กซอนโหได้ครับคอนาชะสเอรมได้่ื่องสอนใช่ห่ใช่ครับอยู่เรื่องสอนผมไม่ได้อยู่เรื่องสอนผมอยู่เชียงใหม่อได้ไมไม่ได้เลยลองงไปที่เรสอนดูคครับ ทีจำนวนก็แค่สามพันบาทนะคะเออทีนี้ผมจะถามหน่อยเออได้เบอร์โทรผมจากไหนครับเนี่ยก็เอาจากเขานี่แหละค่ะพี่เขาเปล่าเบอร์พี่ให้ทางเราไว้ไงคะพี่เราคนที่ช่วยติดต่อให้เขาหน่อยได้ไหมคะเอาเบอร์ผมให้เนี่ยนะใช่ค่ะเอา้าผมเป็นลูกค้าเขาแล้วเขาเอาเบอร์ผมให้เขาทำไมอันนี้หนูไม่ทราบพี่ก็ไปถามเขา คูรยานต์น่ะพาที่ไปบอกเขาเขาเขรู้ตัวแล้วค่ะพี่นกไม่ไม่แล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนครับอยู่กรงเท่ค่ะอยู่กรงแค่เรื่องเอาค่ะี๋ยวควรพี่ใช้ติดต่ออีกหน่อยได้ไหมคะเอาเบอร์ไลน์เขาไหมไม่เอาค่ะพี่โทรไปบอกเขาหน่อยว่าเขาจะไปสูดเชื้อ99ลิตรโคมาทงนี้ค่ะก็ทก็มีมีเบอร์ไลน์เขาอยู่ก็โทรทับจะโทรไลน์ไปถามแล้วนะครัมีเบอร์ค่ะ I'm สวัสดี <AS L> ครับสวัสดีครับครับที่โทรมาเมื่อกี้โทรมาตรงนี้ใช่ไหมครับผมโทรไปเบอร์คุณหรอใช่โทรมาเบอร์ไหนเบอร์นี้ใช่ไไมคุณอ่ะ18มงกรเขาเช็คัหดแล้วรเมื่อ18มงกรแม่ม18มงกรโอ้ักร18มกรทรจกัน้จบอกไวบอกนน์คยมนเป็นสัว์คอยท้องนี้เ็อะไระ เปิดมาสิว่าปี่อะไรอย่าเงี้ยนะไม่มีหมาไอ้ยุ้ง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 ยุงยุ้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 งนไ้งมุ้งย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 ุยุ้งยุ้งยุ้งงยุมงงยุ้ม่งยุ้งมุ้งยงยุ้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 งยุงยุ้งยุ้งยุ้งยน้งยม้งยุ้งย้งงยยุ้งงย้ง้งยม้งย็้้งงยุยุ้งยุ้งยุ้ Hả? phải rồi đấy Đợi tôi đặt điện thoại rồi đúng không các anh em ờ ờ ờ anh nói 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 anh anh nói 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 anh anh Hả? anh anh ได้รอได้รอมึงอยู่นอไหนก็ถามมึงอามตอบกูดไ้ยัมึงเป็นตำวไมมึงตอบกูไอ้ควายโแล้วกูอาไว้คนี่อะไรอ๋อใครป็นอยาัคุยอ่ะานี่มึงคุยเนี่ยแสกับกับโซนอไหนกับโซนอไหนนี้ คุณคุณเป็นใครครับคุณเป็นใครฮะคุณเป็นโทรมึงเลยคุณเป็นใครครับเป็นมึงเป็นโทมึงอ้าวไม่คะรวปองอน้องๆ้เช็คเช็คเบอร์โทรทเนเยเชเช็คเลเช็คเช็คเช็ค